สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระกุกัน พระกุจังหวัดกำแพงเพชร โอ้พระองค์นี้ก็สภาพ น่ารักเอาอย่างนี้ดีกว่าสภาพน่ารัก พระกำแพงเปิดโลกนะครับ จังหวัดกำแพงเพชร ตามประวัติการแตกกุของพระจังหวัดกำแพงเพชรนี่ก็คือ แตกกุอย่างเป็นทางการโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับท่านได้ไปเปิดกุไว้เมื่อปี 2392 หรือ 93 ครับประมาณนั้นเนาะ พระกำแพงเปิดโลกจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยครับแตกกุออกมาประมาณ 2-3 กุคือกุป่ามืดกุ วัดพิกุลกุวัดพระแก้วนะ ประมาณ3กุเนาะ ส่วนในมือของผมเป็นพระกำแพงเปิดโลกกุวัดพิกุล ลักษณะสำคัญของพระกำแพงเปิด โลกกุวัดพิกุลนี่ก็คืออันดับแรกเลยนะครับที่เด่นชัดที่สุดก็คือฐานครับฐานท่านจะเป็นตุ่มๆแบบนี้เนาะ ฐานท่านจะเป็นตุ่มๆ เป็นตุ่มๆ ส่วนกุทั่วๆไปฐานเขาจะมีลักษณะแบนๆลีๆบ้างแล้วแต่ส่วนของ กุพิกุลเนี่ย ฐานเขาจะเป็นตุ่มๆลักษณะนี้เลยฮะเป็นลักษณะเด่นนะครับเป็นลักษณะเด่นของ พระกำแพงเปิดโลกกุวัดพิกุลนะครับ ส่วนลักษณะที่สมควรจดจำอีก จุดหนึ่งก็คือ บริเวณพื้นหลัง ด้านซ้ายและด้านขวา พื้นหลังด้านขวาจะต่ำกว่าพื้นหลังด้านซ้ายเนาะ อันนี้อันดับสอง ถ้าปกติพระองค์ที่ติดชัดๆก็จะมีเนื้อพอกอยู่บริเวณนี้นะครับอีกจุดหนึ่ง ครับผม อันนี้ลักษณะเด่นๆด้านหน้าเนาะก็คือมีฐานเป็นฐานตุ่มตุ่มแบบนี้แล้วก็ พื้นด้านหลัง พื้นด้านหลังบริเวณด้านขวามือขององค์พระจะต่ำกว่า พื้นด้านซ้ายมือขององค์พระเนาะ ครับผม ขอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือ เป็นการกด เนื้อพระลงแม่พิมพ์แล้วก็ตกแต่งขอบในแม่พิมพ์เลยนะแบบนี้ หลังก็จะเป็นหลังแบบนี้ครับหลัง เป็นหลังแบบ เขาเรียกอะไรนะหลังแบบนี้เขาใช้วิธีการหยิบพระออกจากแม่พิมพ์นะ จึงเกิดหลังแบบนี้ขึ้นนะแบบนี้ คล้ายๆหยิบแบบนี้ เนาะหยิบแบบนี้ขึ้นมา หยิบแบบนี้ขึ้นมาก็จะเลยเกิดเป็นหลังแบบนี้ขึ้นมา หยิบแบบนี้หรือหยิบ น่าจะหยิบแบบนี้นะฮะ ครับผม ย้ำอีกรอบเนาะสำหรับพระในมือของผมเป็นพระกำแพงเปิดโลก จังหวัดกำแพงเพชรกุพิกุลนะฮะลักษณะเด่นๆก็คือ ฐานจะเป็นฐานแบบฐานตุ่ม เนาะ ฐานตุ่ม ส่วนลักษณะที่สำคัญที่ควรสมควรจดจำก็คือ พื้นด้านหลัง ขององค์พระด้านซ้ายและด้านขวา พื้นด้านหลังของ ด้านขวาขององค์พระจะมีลักษณะต่ำกว่าพื้นด้านหลังบริเวณ ทางด้านซ้ายนะ ถ้าองค์ไหนติดชัดก็จะเห็น เนื้อพอกอยู่บริเวณนี้ของเศียรพระนะครับผม ครับผม ก็มีประมาณนี้ด้านหลังก็จะเป็น มีลายนิ้วมืออยู่ทั่วไป เนื่องจากเป็นการ กดเนื้อพระลงในแม่พิมพ์ ครับผม ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสำหรับ การนำพระ กุจังหวัดกำแพงเพชรก็คือพระกำแพงเปิดโลกกุพิกุลให้ทุกท่านชมกัน ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ